สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อน มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูตู้สี่เหลี่ยมเคาน์เตอร์ของช่างออดครับ นี่ครับลักษณะของตู้เป็นสองบานเลื่อนครับทำจากไม้สักทองแท้ครับเพื่อนๆเนี่ยด้านในจะมีชั้นนะครับ สองชั้นด้วยกันครับ ขนาดจะอยู่ที่ ความลึกห้าสิบเซนครับเพื่อนๆ แล้วก็ ความยาวของตู้ก็จะประมาณสองเมตรครับ แล้วก็ความสูงเก้าสิบเซนครับเป็นสองบานเลื่อนครับ เนี่ยครับเป็นบานลูกฟักเลื่อน ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับวางทีวีครับวางเอกสารวางแฟ้มต่างๆนะ นี่ครับเป็นตู้โชว์ครับวางอะไรก็ได้ครับสวยงามครับ นี่ครับไว้ประดับบ้านครับทำจากไม้สักทองแท้ครับฝีมือช่างออด ฝีมือเนียบครับไม้สวยครับฝีมือปานีตครับ อายุการทำงานผ่านงานมาสี่สิบกว่าปีครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไม้สัก หน้าบนนี้ก็จะอยู่ประมาณหน้าหกหน้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆอันนี้ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเพาะ หลายแผ่นหน่อยครับเพราะว่าความยาวถึงสองเมตรเนาะใช้ประมาณถึง สิบสี่ สิบห้า แผ่นครับ นี่ครับไม้หน้าห้าหน้าหกครับไม้สักอายุสี่สิบห้าปีครับ ลวดลายไม้สวยครับ ความหนาของไม้ก็จะอยู่ประมาณสิบสี่มิลสิบสามมิลสิบสี่มิลครับ เพราะว่า เราสั่งเลื่อยมาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก มิลครับตกแต่งแล้วก็จะเหลือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ มิลครับเป็นตู้สี่เหลี่ยม ทรงโมเดิร์นครับขาหมุบเขาเรียกขาหมุบนะครับด้านหน้าลักษณะด้านหน้าก็จะมี ไม้มอกเป็นลักษณะไม้ขนาดประมาณ แปดเซนครับเพื่อนๆเนี่ยโดยรอบครับประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เป็น ลูกฟักสองบานใหญ่ครับ มีมือ ควักให้ก็คือมือจับนะครับ เพราะเป็นลักษณะเป็นหลุมครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ สนใจก็สั่งได้ครับเพื่อนๆที่ร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่โรงงานต้นสักส่งเฉพาะตู้ดิบนะครับบางคนบางเพื่อนบางคนถามราคาบางทีตอบไม่ค่อยได้นะครับบางทีค่าสี ช่างสีทาแต่ละ ช่างก็ไม่เหมือนกันครับ สีพ่นก็จะแพงครับสีทาก็จะถูกครับ ราคาก็เลยแตกต่างกันไปครับใครถามก็ตอบได้บ้างครับแต่ตอบ ในข้อความนะครับขอบคุณที่ชมครับสวัสดีครับ